เธอคือเหตุผลให้ฉันกลับมามองฟ้า อี พี ที่สิบ เธอคือเหตุผลให้ฉันกลับมามองฟ้า ร่มคันเดิมและรอยยิ้ม ค่ำคืนนี้ฝนตกลงมาเบาๆ ไม่หนักเหมือนวันแรกที่เราพบกัน แต่ก็พอให้ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟ เรานัดเจอกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อเดิม ที่ที่เราเคยยืนหลบฝน ที่ที่เขาเคยยื่นร่มให้ฉันในวันนั้น ฉันมาถึงก่อน ยืนมองหยาดฝนโปรยลงบนพื้นเงียบๆ จนกระทั่งเสียงฝีเท้าคุ้นเคยดังขึ้นด้านหลัง รอนานไหมครับ เสียงของเขายังคงอุ่นเหมือนเดิม ฉันหันไปมอง เขายืนถือร่มคันเดิม ร่มสีเทาที่บิดเบี้ยวไปนิดหน่อย เพราะผ่านฝนมาหลายครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้ยื่นให้ฉันเหมือนวันนั้น กลับกางมันออก แล้วเดินเข้ามายืนข้างๆ ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าร่มคันนี้ จะพาผมมาจนถึงวันนี้ เขายิ้ม พลางมองหน้าฉัน ฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันตอบเบาๆ เขาจับมือฉันไว้แน่น แล้วหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋า เปิดออก เผยให้เห็นแหวนเงินเรียบๆวางอยู่ข้างใน ผมรู้ว่าบางที ผมอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ต่อจากนี้ ไม่ว่าฝนตกหรือแดดออก ผมอยากยืนอยู่ข้างๆคุณ เขาหยิบแหวนขึ้นมาสวมให้ฉัน นิ้วของเขาเย็นนิดๆจากฝน แต่สัมผัสนั้นกลับทำให้หัวใจฉันร้อนวูบวาบ ไม่ต้องหลบฝนคนเดียวอีกแล้วนะครับ ฉันยิ้มทั้งน้ำตา พยักหน้าช้าๆ ค่ะ ต่อจากนี้ไป เราจะกางร่มด้วยกัน เขาหัวเราะเบาๆ ขยับเข้ามาใกล้ แล้วก้มลงกระซิบ ขอบคุณนะครับ ที่เป็นเหตุผลให้ผมกลับมามองฟ้า ฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีหม่น รู้สึกว่าคืนนี้สวยกว่าคืนไหนๆ เพราะข้างๆฉันมีเขา เพราะต่อให้ฝนจะตกอีกกี่ครั้ง เราก็จะกางร่มด้วยกัน และยิ้มให้กันเสมอ จบ อี พี ที่สิบ ตอนจบ
ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเราสามารถโอนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ